บรรยากาศดีดีบางนี้ บรรยากาศดีมากเลย มันโล่งมันเป็นถนน สองเลนแต่อีก เฮ้ยยังไงวะอ๋อมันไม่ค่อยมีรถวิ่งอะครับ ไม่ค่อยมีรถวิ่งสวนมามันก็เลยได้บรรยากาศดีมากเลย ดูดิ สุดยอดอะ เมฆก็สวย นี่ป่าอ้อยโอ้ป่าอ้อยนี่ว่าเขาปลูกอ้อยครับ โอ้ ยังหลายเลย แนมเห็นกันบ่ล่ะ โอ้ยหน้าเขานี่แม่โอ้ยเจาะ <laughs> กล้วยจนว่าตายต้องใส่ฝนตกน้ำท่วมแน่เลยนี่ บรรยากาศมันดีอ่ะ เอาอย่างนี้ อันนี้ยังนี่ ทุ่งนา ทุ่งนาเดนนี้ สวยสวยสวย เมฆก็สวยครับวันนี้ การเดินทางคลิปนี้นะครับบรรยากาศสวยๆทั้งนั้นเลยดูนี่ก็สวนมันนะครับ ไร่มัน ถนนเส้นนี้ก็ ป่าไม้เยอะนะ ดูสองข้างทางนี่ ดูวิวแล้วกันนะครับผมวิวสวยมาก10 ล้อวิ่งนำหน้าคิดดูดิผมวิ่งแค่60เองอะนะผมขับ60นะไม่ต้องกลัวนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนี่ ดูนะครับสองข้างทาง มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยอะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยจริงๆนะฮะ ดู โอ้โห ที่นี่ก็มีนะครับ สระแก้ว อันนี้เขาเรียกถนนสายอะไรเนาะผมไม่รู้นะ ผม ไม่ทราบนะครับผม เส้นไหนอะ เส้นวัฒนานคร เส้นวัฒนานครนะ ที่จะมุ่งไปสู่ จังหวัดบุรีรัมย์ได้นะครับผมเส้นนี้ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะอยากบอกอยากนั่นเหมือนกันแต่มันบอกไม่ถูกอู้ดูต้นนั้นนะ แหมสวยจริงๆ สวนยางก็มี ป่าไม้นี่หนาทึบเลย โอ้ยสุดยอดอ่ะ ข้างในจะเป็นสวนยางนะครับ สวนยางสวนใหญ่มาก คลิปนี้ให้ดูบรรยากาศการเดินทางชิวๆนะครับผมดูเมฆเมฆก็สวยนะครับท้องฟ้าเปิดโอ้ย ดีคักแท้นะครับต้นไม้ก็ร่มรื่นดียัง จะแซงดีไหมเนี่ยสวนมันไร่มันสวนไร่มัน สวนมันไร่มันเนาะโอ้ แถวนี้ก็ปลูกมันปลูกอ้อย ดูป่าไม้มันป่ามันเยอะจริงๆนู่น มันอยู่ข้างทางนะป่าอยู่ข้างทาง เข้าไปหน่อยก็จะเป็นไร่ เนี่ยครับเป็นไร่เป็นสวนมันอย่างเงี้ยครับ ดูดากรถ10 ล้อแล้วกัน